ทำบุญทำทานกันหน่อยจ้า
เออน่ะ
หนู ช่วยทำบุญหน่อยนะ
เออน่าสงสาร เฮ้ยพวกแกมีตังค์กันอยู่เท่าไหร่วะ
เรามีอยู่สิบบาทว่ะ
มีห้าบาทเอาให้ลุงแกเขาหน่อยเถอะสงสารเขา
ใจมากนะจ๊ะ เออ ทำบุญทำทานหน่อยจ้า
อ่ะเดี๋ยวนะครับแนะแนววันอังคารหน้านะครับคุณครูจะทำกิจกรรมแนะนำเกี่ยวกับอาชีพนะครับว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยจะต้องเรียนสาขาไหน ไม่รู้ว่ามีผู้ปกครองของใครสะดวกบ้างครับ
พ่อผมสะดวกครับ พ่อผมมีร้านยาเอง จะเปิดปิดตอนไหนก็ได้ครับ
เอาจริงๆเนี่ย ครูนี่ไม่มีข้อมูลเลยนะว่าผู้ปกครองแต่ละคนเนี่ยทำอาชีพอะไรบ้างไหนใครพอจะบอกได้บ้างว่าคุณพ่อของพวกเราเนี่ยทำอาชีพอะไรบ้างครับ
พ่อผมเป็นทนายครับ เปิดสำนักงานทนายความอยู่ในตลาด
อ๋อแล้วแล้วเราอะครับเป็นไงบ้าง
เออคือคือว่าพ่อผมเป็นฟรีแลนซ์ครับ
ฟรีแลนซ์เหรอครับ
ฟรีฟรีแลนซ์คือไม่ได้เข้าออฟฟิศครับรับงานเป็น job job
ทำบุญทำทานหน่อยจ้า โอ้ย ช่วยช่วยเหลือ ช่วยฉันด้วยจ้าช่วยทำบุญทำ เอ้ย ช่วยทำบุญทำทานด้วยจ้า
โอ้ยเฮ้ยเด็กเวรนี่คนก็ทำมาหากินอยู่แล้วไม่เห็นได้ไงพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ เออ เอออุ้ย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 
อ้าวนายบอกพี่การขยับขาไม่ได้ไงวะนี่มันแหกตากันชัดๆ
นั่นดิไปแจ้งตำรวจกันเลยเปล่า
เอออย่าแจ้งตำรวจเลยนะจ๊ะคือฉันทำมาหากินอย่างนี้ก็เพราะว่าฉันไม่มีจะกินจริงๆอะจ๊ะ
อย่าไปหลงกลมันคนโกงมันให้เราจัดการ
เฮ้ยไปเอาตังของมันมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยนี่พวกแกเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ดีทำไมต้องทำกับเขาแบบนั้นอ่ะ
ฮันฮัน อย่าเข้ามาลูก หนีไป
ฮะ ลูกเหรอ
หรือว่า แง่ขอได้เท่าไหร่วะ เอากี่บาทดีครับ
อ๋อฉันให้ยี่สิบว่ะ
โอ้ยต้องยี่สิบเลยแน่
ใครเป็นคนทำ ฉันถามว่าใครเป็นคนทำ แกใช่ไหม
อย่ามาใส่ร้ายกันสิวะ มีหลักฐานไหม
เฮ้ยทำไมนั่นน่ะ หยุดดิ บอกให้หยุดไง กูบอกแล้วใช่ไหมว่าโกรธกันยังไงก็ห้ามลงไม้ลงมือ คุณพ่อเชิญนั่งได้เลยครับ
อ่ะครับ เอ่อคุณครูมีธุระอะไรครับ ทำไมไม่นัดผมที่โรงเรียนนะฮะ
คุณพ่อคงไม่อยากจะไปโรงเรียนให้หันเขาอายเพื่อนหรอกใช่ไหม
ทำไมล่ะครับ เป็นคนมิสกีนี่มันน่าอายตรงไหน นี่มันอาชีพสุจริตนะครับครู
นี่คุณพ่อไม่รู้อะไรจริงๆเลยใช่ไหมครับ
สุดท้าย ครูมันก็ไม่ต่างอะไรจากคนอื่นน่ะ ที่ชอบเหยียบย่ำคนที่ต่ำกว่า
พูดกันแบบไม่โลกสวยนะครับคุณพ่อ ตอนนี้เนี่ย ฮันเขาไปโรงเรียนก็โดนล้อโดนบูลลี่หนักมาก จนเขาไม่อยากไปแล้วครับ และผมกังวลว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ เขาอาจจะเป็นซึมเศร้าได้เลยนะครับ
ไอ้เรื่องบูลลี่อะไรเนี่ย มันก็มีทุกที่ทุกโรงเรียนแหละครับครู มันก็เป็นหน้าที่ของครูไม่ใช่เหรอครับที่ต้องแก้ไขอะ
ในส่วนของผมอะผมก็ทำเต็มที่แล้วครับ แต่ผมต้องขอความร่วมมือจากคุณพ่อด้วยไงครับ
ยังไงล่ะครับ ให้ผมเลิกเป็นมิสกีนเลิกขอเขากินแบบนั้นเหรอครับ แล้วถ้าผมทำแบบนั้นน่ะ ลูกผมจะเอาอะไรกินอดตายกันพอดีอ่ะ
ท่านนบีเนี่ยบอกว่าเข้าป่าไปตัดฟืนมาขายดีกว่าแบมือขอเขาไปตลอด คุณพ่อเคยได้ยินหะดีษนี้ไหมครับ
แล้วครูใช้ผมทำไง งานสมัยนี้มันหาง่ายซะที่ไหนอ่ะ คนจบป สี่ อย่างผมใครเขาจะรับเข้าทำงาน มองโลกตามความเป็นจริงสิครับ อย่าโลกสวย
เอางี้ครับ ที่โรงเรียนเนี่ยเขารับสมัครนักการภารโรงอยู่ ถ้าคุณพ่อสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมช่วยคุยให้
แล้ว เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าตามวุฒิก็น่าจะประมาณ แปดเก้าพัน ครับ
นั่นเงินเดือนเหรอครับ นี่ครูรู้ไหมครับว่า ไอ้คนมิสกินอย่างผมขอเขากินนี่ครูดูถูกนักดูถูกหนาเนี่ยขี้หมูขี้หมาวันหนึ่งผมได้สองสามพัน นะงานก็ง่ายๆเงินก็ดี ใครมันจะไปยอมกวาดโรงเรียนขัดส้วมล่ะครับ
สรุปแล้วเนี่ย ไม่ใช่คุณพ่อไม่มีทางเลือก แต่คุณพ่อเลือกที่จะทิ้งศักดิ์ศรีแล้วไปขอเขากินเดี๋ยวไม่สนใจความรู้สึกของลูกใช่ไหมครับ
มันก็ช่วยไม่ได้นะครับ เกิดเป็นลูกคนจนเนี่ยมันก็ต้องอดทนเป็นธรรมดา แล้วครูเคยได้ยินคำนี้ไหมครับคำว่าด้านได้อายอด ทำไมวันนี้กลับซะเย็นเลยอะ
เออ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 คือผมทำเวรครับป๋า
ถ้าเลือกได้อะ แกคงอยากมีพ่อเป็นหมอ เป็นนักธุรกิจรวยๆใช่ไหม
นี่ป๋าพูดอะไรเนี่ยผมไม่เห็นเข้าใจเลย
ทำไม มีพ่อเป็นมิสกีนแล้วมันทำไม มันน่าอายมากนะใช่ไหม นี่แกรู้ไหม ต่อให้คนอื่นเนี่ยเขาดูถูกป๋าเขาด่าป๋าว่ามันต่ำยังไงอะ ป๋าไม่เคยสนใจเลยนะเว้ย ถ้าแกเข้าใจอะ แต่นี่แกเป็นลูกป๋าแท้ๆอะ แต่กลับมาดูถูกป๋าซะเองแบบเนี้ย แกจะให้ป๋ารู้สึกยังไงวะ
แล้วความรู้สึกผมล่ะผมจะรู้สึกยังไงป๋าไม่เจอแบบผมป๋าไม่มีทางรู้หรอก
นี่แกอายมากนักใช่ไหม ถ้าแกอายมากนะแล้วก็นะพรุ่งนี้ฉันจะพาแกไปเขต ฉันจะไปเซ็นโอนชื่อแกให้เป็นลูกของลุงข้างบ้านเลยเป็นไงเอาไหม
ป๋ารู้ไหมที่ผมกลับช้าแบบเนี้ยผมไม่ได้ทำเวรหรอกผมแอบอยู่ในห้องน้ำเพื่อรอให้พวกเพื่อนๆกลับก่อนผมจะได้ไม่โดนล้อว่าเป็นลูกขอทานไงล่ะ
ไหน วันนี้ตังค์มาเท่าไหร่ เอาแบ่งกันหน่อยดิ
เฮ้ยเป็นมาเฟียชอบใส่ตังค์คนอื่นอ่ะคอยดูจะไปฟ้องครู
ถ้าอยากโดนดีก็ฟ้องเลยไหนเอาตังค์เอามา
ก็บอกว่าไม่มีไง
ไม่มีได้ไงวะได้ข่าวว่าขอทานอ่ะรายได้ดีไม่ใช่เหรอ
นี่ไง ได้มาแล้ว
เอาคืนมาแล้วตังค่านมเรา
แต่นี่มันตังค์ที่เราหยอดใส่กระป๋องให้พ่อแก
แล้วก็ให้ไม่ตั้งหลายร้อยนะเว้ยใช่ถ้าเราจะเอาคืนก็คงไม่ผิดใช่ไหมพวกเราใช่ใช่
เอาวันนี้คุณครูมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าเรามีนักการภารโรงเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ อยากให้เรียกเขาว่า
เอ่อ ชื่อตอฮาครับหรือว่าเรียกว่าลุงตอฮาก็ได้จ้ะ
บอกไว้ก่อนนะครับ ลุงตอฮาเนี่ยไม่ใช่คนรับใช้นะครับ แต่เขาจะมาช่วยงานลุงหวินอีกแรงหนึ่ง อยากให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติกับลุงตอฮาเหมือนที่ปฏิบัติกับครูนะครับ และคิดซะว่าลุงเนี่ยคือญาติของเราคนหนึ่งทำได้ไหมครับ
อ้าว
ป๋าเสร็จยังเนี่ยจะได้กลับบ้าน
ไม่อายที่เป็นลูกป๋าแล้วเหรอ
ที่อายเพราะว่าป๋าไม่ยอมทำงานแบบคนอื่น เอาแต่ขอเขากินต่างหาก แต่ผมไม่เคยอายที่เกิดมาเป็นลูกป๋าเลยนะครับ เพราะรู้ดีว่าป๋าทำทุกอย่างเพื่อผมเสมอ
ทำดีละ ทำการบททดสอบยากๆอะ อัลเลาะห์ยังทรงเมตตา ส่งลูกที่น่ารักน่ารักเป็นของขวัญให้ป๋า ทำดีละ กลับบ้านเรากันนะลูก